Selfish ghost.
กดหยุดแล้วอ่านก่อนนะครับ
มาครับกับเกม Queen of Bounty นะครับผม มาครับทุกคน กับงบ 12,000 ของเรา มาก่อน 30 พอ ดูไปเรื่อยๆครับผมว่าจะมาหรือเปล่านะ แต่ว่าก่อนจะมาต้องกดไลค์แล้วก็กดซับก่อนนะครับผม
Yes! Wow!
73ว่ะ โอ้โห เงียบอยู่ เงียบอยู่ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นเซตๆไปนะครับ เราจะปรับเบ็ดขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ 30 ไปก่อน
Nice. Excellent.
ไม่ได้วะ
Yes!
15 ก็ไม่ได้ 112
Yes!
15 4.5
Excellent.
12
Yes! Wow! Nice. Excellent.
30 ครับผม
Yes!
45 สวยครับ 90 450 มาวะ 37 โอเค 97 375 เฮ้ย โอ้โห แตกแบบรัวๆ โอ้โห 1,117 ครับผม ยังไม่เข้า scatter นะเนี่ย
Nice. Yes!
ต่อเนื่องครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรกับช็อตพวกนี้
Nice.
ก็จะเงียบกริบหน่อยๆ มาครับ ปรับ bet ไปที่ 60 เลย มาดูกัน รอดหรือร่วง
Yes! Nice.
360 มาว่ะ เฮ้ย เงียบจังเลย
Wow!
15
Yes!
เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย 45 ครับผม
Yes!
36
Yes!
15
Nice.
มาว่ะเข้า scatter ว่ะ
Yes!
เฮ้ย มาเฉยไม่คิดว่าจะมานะครับเนี่ย มา 10 ครั้งเลย เล็งไว้เยอะแล้วนะครับ 10 ครั้งคุ้มสุด เชื่อผม
Nice. Excellent. Come on.
เฮ้ย คูณ 20 ว่ะ 1,200 มาเฉย 2,700 แล้วนะ 2,700 แล้วนะ
Yes!
มาอีก 540 3,000 แล้วว่ะ ทำไมมันเอาขนาดนี้ครับเนี่ย
Nice.
261 ครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
Yes!
เฮ้ย ทำไมเริ่มเงียบครับเนี่ย
Nice.
ก็นั่นแหละครับทุกคน ลิงก์ก็จะอยู่ในคอมเมนต์ไม่ก็ใต้คลิปเลยนะครับ 3,700 ดอกนี้เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม